เรารู้หรือไม่ว่าในทุกครั้งที่เราตัดสินใจเลือกไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆ หรือเรื่องใหญ่ ๆ เช่น การตัดสินใจเรียนต่อ มันเหมือนกับว่าชีวิตเรากำลังเล่นเกมคณิตศาสตร์อยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ ลองจินตนาการตามดูนะคะว่า ถ้าเรายืนอยู่หน้าตู้กดน้ำที่มีน้ำห้าขวด แต่เราสามารถเลือกได้เพียงหนึ่งขวดเท่านั้น ถ้าเราเลือกแบบสุ่มๆ โดยไม่มีเงื่อนไขใดเลย โอกาสที่เราจะได้ขวดน้ำที่เราถูกใจจริงๆ คือ หนึ่งในห้า หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าเราเคยลองลิ้มรสว่าแบบรสชาตินี้คือรสชาติที่เราถูกใจมากที่สุด หรือเราอาจจะเคยเห็นว่าคนส่วนใหญ่ชอบกดรสชาตินี้ นี่ก็คือข้อมูลที่ทำให้โอกาสของเราเพิ่มจากการเลือกแบบไม่มีเงื่อนไขใดๆเลย นี่แหละค่ะคือหลักการที่เราเรียกว่าความน่าจะเป็นหรือ probability มันอาจจะเป็นแค่บทเรียนที่เรารู้สึกว่าเป็นแค่การทอยลูกเต๋าหรือทอยเหรียญเหมือนที่เราเคยเรียนมา แต่นี่คือสิ่งที่เป็นเครื่องมือช่วยให้เราเข้าใจว่าการตัดสินใจของเรามีโอกาสที่จะพลาดหรือสำเร็จมากเพียงใด คณิตศาสตร์นะคะเลยบอกเราว่า ในชีวิตเรามีตัวเลือกสุ่ม n แบบ โดยที่เราสุ่มแบบไม่มีเงื่อนไขใดเลย โอกาสที่เราจะได้สิ่งที่เราถูกใจจริงๆ คือ หนึ่งส่วน n เท่านั้นค่ะ แต่ถ้าเราใช้ความชอบเดิมๆ หรือสถิติที่เคยมีอยู่ ความน่าจะเป็นนั้นนะคะ ก็จะค่อยๆขยับเข้าใกล้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มากขึ้นค่ะ ดังนั้นนะคะคำถามที่สำคัญเลยก็คือชีวิตเราเนี่ยใช้การเลือกสุ่มแค่ หนึ่งส่วน n อยู่หรือเปล่า หรือเรากำลังใช้เหตุผลและข้อมูลเพื่อทำให้โอกาสความสำเร็จของเราเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆกันแน่ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยการตัดสินใจในทุกครั้งมันเหมือนการทดลองทางคณิตศาสตร์ที่เราเป็นทั้งผู้เล่นและผู้วิเคราะห์ผลลัพธ์ในเวลาเดียวกันเลย นี่แหละค่ะ โอกาสที่ตัดสินใจของเรานะคะ ไม่ได้เป็นเรื่องที่บังเอิญ แต่มันคือเรื่องของการคำนวณและความเข้าใจค่ะ ขอบคุณค่ะ